สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่กันนะคะ เราอยู่กันที่โรงพยาบาลพญาไทสองนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆนี่เลยสนามเป้านะคะ วันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพกัน แต่ไม่ใช่ตรวจสุขภาพธรรมดาค่ะ เป็นการตรวจสุขภาพมิติใหม่ มิติใหม่ยังไง เป็นการตรวจสุขภาพแบบบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ปกติก็จะเจอแต่ในร้านอาหารใช่ไหมคะ แต่ทีนี้การตรวจสุขภาพก็มีแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยฟ้าไม่ได้ตรวจเอง แต่ว่าเดี๋ยวจะพาทีมงานของ Health Addict เนี่ยมาตรวจด้วยนะคะ ซึ่งพี่เขารออยู่ข้างบนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนการตรวจแบบบุฟเฟ่ต์มียังไงบ้างนะคะ แล้วมันจะต้องตรวจอะไรบ้าง จะต้องมีขั้นตอนยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับน้องฟ้าสวัสดีครับก็ชื่อนิกนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมของ Health Addict นะครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้พี่นิกจะมาตรวจสุขภาพเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นหรือเปล่า
ก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเราเคยตรวจแต่ basic เนาะแต่วันนี้ก็จะมาตรวจแบบ advance ขึ้นก็คืออยากจะเจาะลึกเรื่องสุขภาพของตัวเองครับ
เรียกว่าตรวจตั้งแต่ basic แล้วก็ advance เลยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ก็จะได้รู้ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะแต่วันนี้พี่นิกไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวฟ้าจะพาพี่นิกไปตรวจนะคะแพ็กเกจ All You Can Check ที่เรียกได้ว่าแบบตรวจแบบบุฟเฟ่ต์ไม่ว่าจะเป็น Basic Check Up Advanced Check Up วันนี้พี่นิกจะได้ตรวจทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่า
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตรวจ All You Can Check อะค่ะ
ตรวจสุขภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอวรวันนะคะเดี๋ยวซักประวัติตรวจร่างกายเดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจร่างกายนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าว่าจะเลือกตรวจอะไรกันดี
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ ครับ ได้ครับ
คุยกับคุณหมอมาแล้วเมื่อกี้คุณหมอเลือกเป็นแพ็คอะไรให้บ้างคะ
ใช่เมื่อกี้ก่อนที่จะคุณหมอเลือกแพ็คอะครับคุณหมอก็มีการตรวจร่างกายพื้นฐานก่อนก็คือมีการคลำมีการเอ่อตรวจหัวใจนะครับฟังเสียงหัวใจก่อนเพื่อเราดูว่ามีปัญหาหรือเปล่าคุณหมอจะได้แนะนำถูกนะครับแล้วก็มีการซักประวัติยาวเลย
ใช่เห็นถามเยอะมากว่าออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงทานอะไรบ้างวิตามินพวกผลไม้อะไรเงี้ยทานหรือเปล่าเห็นถามละเอียดมากเลยนะคะ
ครับ พอคุณหมอตรวจเสร็จแล้วอ่ะคุณหมอก็จะอธิบายว่ามีใช่
แต่ละแพ็คแต่ละแพ็คเป็นยังไงบ้างนะคะมี
ใช่ก็คือมีเก้าแพ็คที่มันเป็น advance
ใช่ ค่ะ
นะครับตั้งแต่เรื่องหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจกระดูกพวกมะเร็งต่างๆมีการอัลตราซาวด์มีเรามีปัญหาไทรอยด์ไหมเพราะคุณหมอคลำดูก่อนนะครับ
เพราะคุณหมอบอกว่าไม่มีคุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่ต้องกังวลใช่ค่ะ
ไม่มีก็ผ่านนี้ผ่านไปก่อนอ่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าเรามีปัญหาเราตรวจพื้นฐานก่อนถ้าเกิดเราเจออะไรที่มันน่าสงสัยเราก็ไปตรวจเพิ่มเพราะมันจะมีเรื่องของรังสีนะครับแล้วก็มีของเรื่อง anti aging ซึ่งเป็นเรื่องของวิตามินต่างๆซึ่งตอนนี้เราขาดหรือเปล่าก็เราจะรู้ได้เลยนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องใครกังวลเกี่ยวกับโควิดตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ว่าเออเรามาตรวจดูว่าคนที่เป็นแล้วสามารถที่จะมาตรวจดูว่าสุขภาพกลับดีฟื้นขึ้นมาหรือยังมีปัญหาอะไรค้างอยู่ไหมและสำหรับคนที่กลัวว่ากำลังติดเชื้ออยู่อะไรพวกนี้ก็ตรวจได้หมดนะครับมีภูมิหรือยังอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ อีกโปรแกรม advance หนึ่งที่พี่นิกเลือกตรวจด้วยนั่นก็คือตรวจหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนะคะนี่ฟ้าก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนประตูสู่สมองเราเนาะถ้าแบบว่าเรามีความกังวลเรื่องไขมันอย่างพี่นิกมีเรื่องเรื่องไขมันอยู่ใช่ไหมคุณหมอก็แนะนำว่าให้สามารถตรวจตรวจเช็คได้แล้วว่าเส้นเลือดใหญ่ของเรามีไขมันหรือว่าน้ำตาลหินปูนอะไรไปเกาะหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นมัน่จะมีส่งผลต่อสมองเราใช่ไหมคะเรียกได้ว่าตรวจแบบละเอียดมากเลยนะคะทำให้เรารู้จักร่างกายของเราแบบละเอียดทุกระดับฮอร์โมนถึงระดับเส้นเลือดเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช ใช่
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการตรวจกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นิกจะมาเดินสายพานกันนะคะ นี่อันนี้คือที่พญาไทนะคะ มีรองเท้าเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เอารองเท้าผ้าใบมาเพื่อวิ่งทดสอบสายพานนะคะ
อืม
ที่นี่ก็จะมีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
แต่สำหรับใครที่รู้ตัวว่าอยากมาตรวจจะใส่รองเท้าตัวเองก็ได้เนาะ
ใช่จะใส่ของตัวเองก็ได้
อืม
พี่นิกตื่นเต้นไหมคะ เหมือนที่วิ่งออกกำลังกายของพี่นิกปัจจุบันป่ะคะหรือว่า
อืม ใช่อันนี้น่าจะสนุกกว่าเนาะเพราะมันจะมีอะไรติดด้วยเราจะได้รู้แล้วว่าหัวใจเราเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พี่นิกเคยทำมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยเลยเคยแต่ตรวจพวก Echo คลื่นไฟฟ้าหัวใจแต่อันนี้มันเป็นแบบออกกำลังกายเนาะเราก็จะได้รู้ว่าถ้าเราออกกำลังกายจริงๆมันมีปัญหาหรือเปล่า
ไงบ้างคะพี่นิกเมื่อกี้วิ่งสายพานมา
อ๋อวิ่งไปสิบเอ็ดนาทีนะครับก็หิวด้วยเหนื่อยด้วยนะครับตอนนี้หมดแรงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเติมพลังก่อนที่จะไปฟังผลกัน
แล้วก็สำหรับคนที่มาตรวจแพ็กเกจ All You Can Check นะคะ ก็จะได้รับนี่เลยค่ะ เป็น voucher นะคะ บัตรรับประทานอาหารที่สามารถทานอาหารภายในโรงพยาบาลได้เลยนะคะ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ
อืม
บาท อันนี้คือพี่นิกไปรับประทานได้เลย
ครับเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเนาะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาฟังผลกันตอนบ่ายค่ะ
อันนี้ผลออกแล้วนะคะ หมอขออนุญาตแจ้งผลเลือดก่อน ก็จะเป็นผลของวันนี้นะคะผลเลือดนะคะ
ครับ
ความเข้มข้นเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะ ไม่มีโลหิตจางปริมาณเม็ดเลือดขาวก็ปกติดีนะคะ
ครับ
เกล็ดเลือดปกติ คอเลสเตอรอลปกติ ไตรกลีเซอไรด์ปกตินะคะ ไขมันดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็ดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วด้วย หกสิบสี่ รอบที่แล้ว ห้าสิบเจ็ด ไขมันไม่ดีลดลงค่ะ ดังนั้นภาพรวมผลไขมันถือว่าดี ทีนี้มาดูในส่วนของเอ็กซเรย์นะคะ ภาพที่เห็นมันจะเป็นภาพมองกลับ ดังนั้นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้าย ถ้าคุณวิชัยนึกภาพตามหมอก็คือ ตอนนี้เราถ่ายรูปตั้งแต่หน้าอกไปจนถึงกระดูกสันหลังเป็นระนาบเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นทุกอย่างมันจะซ้อนกันอยู่นะคะ
ครับ
เงาหัวใจคือตรงนี้นะคะ หัวใจไม่โต นะคะปอดสองข้างอันนี้ไม่มีฝ้าอะไรนะคะพวกนี้คือเส้นเลือดในปอดซึ่งปกติดีนะคะแล้วก็นี้เป็นลมในทางเดินอาหารทุกคนมีหมดนะคะภาพรวมเอ็กซเรย์ปอดไม่มีอันนี้อัลตราซาวด์นะคะก็คือดูในส่วนของเส้นเลือดแดงใหญ่ที่คอว่าเริ่มมีคราบอะไรมาเกาะหรือยังนะคะข่าวดียังไม่มีอะไรมาเกาะนะคะเพียงแต่มันจะไม่ได้เป็นรูปเหมือนการ์ตูนสวยงามแบบเมื่อกี้ละคุณหมอเขาก็จะระบุตำแหน่งที่เขาดูมาให้นะคะซึ่งตรงนี้ดีไม่มีประเด็นอะไรถ้าความหนาเกินมิลหนึ่งอันนี้จะถือว่าเริ่มหนาเกินนะคะซึ่งอย่างนี้อยู่ที่
ครับ อืมครับ
ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนเนี่ยแปลว่าเริ่มหนาเกินไปละก็ยังไม่มีตำแหน่งไหนเขาก็ลองปล่อยเลือดให้เลือดก็ไหลผ่านได้ดีไม่มีประเด็นอะไรฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะคะก็จะไปตามตำแหน่งต่างๆที่เขาระบุไว้ ซึ่งอันนี้เราไม่มีประเด็นคราวนี้ในส่วนของผลคลื่นไฟฟ้าหัวใจคุณหมอหัวใจบอกอาจจะมีหัวใจห้องบนซ้ายโตนะคะยังไงก็เอ็กโคเนี่ยมีอยู่ในแพ็กเกจก็เดี๋ยวอาจจะลองมาทำอัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงว่ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นไหมนะคะแต่เท่าที่เมื่อกี้หมอฟังหัวใจไม่ได้รู้สึกมีลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วอะไรชัดเจนดังนั้นหมอไม่ได้กังวลอะไรกับตรงนี้มากนะคะผลวิ่งสายพานดีนะคะก็ถ้าเทียบกับคนอายุเพศเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีเลยนะคะไม่มีความผิดปกติอะไรนะคะโอเคตรงนี้เดี๋ยวยังไงหมอทำนัดให้ไปเจอกับคุณหมอทางเดินปัสสาวะนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำนัดในส่วนของเราว่าตรวจติดตามกันเมื่อไหร่อีกทีนึง
ได้ครับ ครับ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราฟังผลกันเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณหมอบอกว่าไงบ้างคะพี่นิก
ก็มีเรื่องของกรดยูริกเนาะที่เราเคยสูงแต่ตอนนี้มันต่ำลงแล้วแต่ว่ามีการตรวจพบลักษณะนิ่วในไตเล็กๆเนาะก็คุณหมอก็ consult ต่อว่าเอออ่ะไปพบคุณหมอ
เดี๋ยวไปหาหมอ
uro ซึ่งดูแลเรื่องไตเรื่องเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะแล้วก็อยากให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าเราอาจจะดื่มน้ำน้อยไป
อ่า ภายในนะคะ อันที่ต้องตรวจเพิ่มก็คือเดี๋ยวจะกลับมาตรวจใหม่ก็คืออย่างที่บอกว่า
ครับ
All You Can Check มันสามารถตรวจได้ทุกโรคเลยแล้วก็สามารถกลับมาตรวจถ้าคุณหมอตรวจเจออะไรเนี่ยก็สามารถส่งต่อไปที่แพทย์เฉพาะทางเพื่อตรวจให้ละเอียดอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ใช่ก็อืม
เพื่อรักษากันต่อไปก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะกับแพ็กเกจ All You Can Check ที่สามารถเรียกได้ว่าตรวจสุขภาพแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะอย่างพี่นิกเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องไตนะคะแล้วทีนี้ก็มาตรวจว่าเออเห็นเป็นเล็กๆคุณหมอก็ส่งต่อไปตรวจเพิ่มเติมให้มัน
ใช่ครับ อืม
กระจ่างมากขึ้นว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ
ใช่ แล้วเราได้อันนี้ด้วยเนาะเป็นสมุดการตรวจของเราใช่เราก็สามารถที่จะมาเช็คดูได้เรื่อยๆแล้วก็มาเปรียบเทียบได้ด้วย
เป็นสมุดอะไรคะอ๋อผลตรวจสุขภาพใช่ อ๋อว่าแบบเดือนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเดือนหน้ามาตรวจน้ำตาลใหม่เป็นยังไงบ้างมาตรวจกรดยูริกใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเรียกได้ว่าตรวจได้ทั้งปีเลยนะคะ All You Can Check ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตอนไหนแล้วนะคะคุ้มจริงๆค่ะ
อืม ครับเจอโรคก็คุ้มไม่เจอโรคก็คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ตรวจกัน
โอเค ใช่ก็ ค่ะก็อย่าลืมมาตรวจสุขภาพกันเยอะๆนะคะที่โรงพยาบาลพญาไทค่ะวันนี้ Health Addict Review มารีวิวการตรวจสุขภาพให้ดูกันแล้วคราวหน้าจะมารีวิวอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย